สวัสดีครับวันนี้ผมเพชรจ้ามาพร้อมกับยุทธการซุปหมูได้ใจท้ายคุณลองโดยยำยำจัมโบ้รสหมูสับ
เพราะยำยำจัมโบ้รสหมูสับทำมาจากเนื้อหมูและส่วนผสมจริง ทั้งหอมแดงกระเทียมพริกไทยอบเชยและรากผักชีทำให้ได้น้ำซุปหมูที่หอมอร่อยเข้มข้นแบบนี้ไงล่ะ
วันนี้ครับผมจะมาท้าให้ผู้คนที่ขึ้นลงเรือที่ท่าเรือราชวงศ์แห่งนี้ครับเนี่ยมาลิ้มลองความอร่อยของยำยำจัมโบ้รสหมูสับชามนี้กันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย น้องครับ <laughs> พี่มาท้าให้เราลองแล้วบอกพี่ว่ารสชาติเป็นยังไง
น้ำซุปหมูหอมสุดๆ ให้ใจไปเลยครับ
อร่อยนะ รสชาติเข้มข้นงั้นชามเนี่ยผมขอเลยกันครับ
ชอบค่ะ น้ำซุปหมูกับเส้นอร่อยลงตัวมากค่ะ
และแล้วยุทธการซุปหมูได้ใจท้ายคุณลองโดยยำยำจัมโบ้รสหมูสับของเราก็สำเร็จหอมเข้มข้นรสชาติหมูสับแบบนี้ซองต่อไปต้องยำยำจัมโบ้รสหมูสับโอ้โห ซุปหมูได้ใจ
จัมโบ้